พรรคประชาชนเนี่ย พูดกันตรงไปตรงมาก็คือว่ายังไม่เคยชนะอบจเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับยังไม่เคยชนะ
แล้ว มีความ กลยุทธ์ในการหาเสียงของทีมประชาชนที่ภูเก็ตจะทำยังไงให้
ครับ
มีหวังมั่งเพราะว่าเท่าที่ผมประเมินในสิบเจ็ดจังหวัดที่พรรคประชาชนส่งลงเนี่ย
ครับ
ก็เขาก็ประเมินกันใน ภาพข่าวนะว่าก็ยังมีเป็นรองอยู่หลายจังหวัดเหมือนกัน
ครับ ครับผมครับ
ภูเก็ตก็คงเป็นจังหวัดหนึ่งแหละที่ พรรคคงอยากจะปักหมุดใช่ไหม
ใช่ครับผม
เท่าที่เขาได้ประเมินก็คงมีเชียงใหม่ภูเก็ตหรือจังหวัดใหญ่ๆอย่างโคราชอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมสุราษฎร์ธานี
ได้มีการคุยกับผู้บริหารพรรคหรือคุณหมอเลอศักดิ์ในการจะปรับเปลี่ยนหรือใช้บทเรียนจากที่อื่นยังไงให้มาให้ภูเก็ต
ครับ
มีโอกาสชนะไหมครับ
ครับ ก็เราได้มีการคุยก็ในทีมของอบจ ภูเก็ตนะครับก็ก็คุยกับคุณหมอเลอศักดิ์ก็คุยว่าที่จริงเราตอนนี้เราต้องเข้าถึงประชาชนเราต้องต้องเข้าถึงประชาชนได้มากเพราะว่าเราเป็นคือคือเป็นเป็นทีมใหม่เลยที่ลงของอบจที่ภูเก็ตใช่ไหมการเข้าถึงประชาชนเข้าไปอธิบายประชาชนรู้ว่าเราลงมาเดี๋ยวเพื่อที่จะทำอะไรบอกว่าสิ่งเนี้ยเราต้องนำเสนอให้กับประชาชนรู้ว่าเราจะทำเรื่องอะไรและเรามีโอกาสที่จะทำได้หรือไม่ได้ความรู้ความสามารถของเราความจริงใจของการที่เราจะมาทำงานตรงช่วยตรงท้องถิ่นตรงเนี้ย
อืม
เข้าถึงประชาชนมากกว่านี้ครับ
อืมอืม
นี่คือสิ่งที่เราเราต้องทำแล้วก็เรื่องของนโยบาย วิธีการทำงานใหม่ๆที่เรานำเสนอประชาชนว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะเปลี่ยนจังหวัดภูเก็ต เพื่อคนภูเก็ตนะครับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเหมือนผมจะบอกพี่โก้นิดหนึ่งว่าคือผมมัน
อืม
อยู่ของสิ่งแวดล้อมผมรู้เรื่องสาธารณูปโภคผมว่า
ครับ
เรื่องของบริบทของท้องถิ่นเนี่ยที่จริงมันเปรียบเสมือน housekeeper หมายถึงพ่อบ้านพี่โก้นะผมเปรียบเหมือนพ่อบ้านเพราะว่า
อ่า อ่า
พ่อบ้านหมายถึงว่าคุณต้องดูแลบ้านให้เราพร้อมที่จะต้อนรับคนมาเยือนแล้วก็พร้อมที่จะดูแลคนในจังหวัด
ครับ ครับ ครับ
ภูเก็ตนะเพราะในเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยที่ท้องถิ่นต้องดูแลนะครับเรื่องสาธารณูปโภคผมให้เป็นเขาเรียกเป็นเป็น
ครับ อ่า
ภารกิจที่หนึ่งเลยนะเรื่องของสาธารณูปโภคใช่ใช่ส่วนภารกิจอย่างอื่นในเรื่องของการท่องเที่ยวเราก็ต้องมีส่งเสริมการท่องเที่ยวเรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุขแต่เรื่องของสาธารณูปโภคเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นบริบทของท้องถิ่นที่ต้องทำจริงๆทุกท้องถิ่นต้องทำอย่างนี้
ภารกิจที่หนึ่งเลย ครับ สิ่งที่เป็นโทนของพรรคประชาชนก็คือต้องการให้ภูเก็ตจัดการตนเอง
จัดการตนเองใช่ครับ
ทีนี้เอาคำถามจริงๆถามไปหลายคนแล้วแล้วอบจเนี่ยจะผลักดันยังไง ในเมื่อ วันนี้ทนายดาวเป็น
อืมครับ
เป็นสอบจ ถ้าจัดการตนเองนี่คือ
ครับ
มันไม่มีอบจเหลือแล้วนะ
ถูกต้อง
แล้วแล้วเราจะทำยังไงกับท้องถิ่นดี
ครับ ครับคือ หมายถึงว่าจำกัดจัดการตัวเองถ้าเกิดในรูปแบบของ ของความคิดของทางพรรคประชาชนหมายถึงว่า
ครับ
เรานี่มีมี มีสิทธิ์ในการบริหารจัดการเรื่องของงบประมาณเรื่องอะไรเงี้ยในส่วนของพรรคประชาชนเนี่ยผมว่าเราเราสนับสนุนคือณตอนนั้นจะมีท้องถิ่นหรือไม่มีท้องถิ่นแต่ว่าถ้าเกิดจังหวัดมันสามารถดูแลตัวเองได้
ไปต่อได้
ใช่ครับผมคือจะเป็นใครก็ไม่ได้ผมผมไม่ได้บอกว่าต้องเป็นผม
เข้าใจ
หรือต้องเป็นพรรคประชาชนแต่ว่า
แต่ถามตรงๆแก
ใช่ครับแต่ว่า
อันนี้อย่าโกรธกันได้นะถามนะห้ามโกรธนะ
ไม่ครับผม
อบจยังไม่ชนะเลยอะแล้วจากการตัวเองจะชนะเหรอ
ครับผม ไม่เป็นไรแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราเราต้องการให้จังหวัดเป็นอ่ะจะใครจะชนะไม่เป็นไรไม่ผมไม่ไม่ใช่ครับผม
อ่าโอ้นี่เยี่ยมตอบอย่างนี้เยี่ยมเลย
ผมผมไม่ได้มองว่าผมต้องชนะนะแต่ผมอยากมองว่าจังหวัดใช่
อ่า ให้รูปแบบมันเป็นอย่างนั้นแล้วเดินต่อไปได้
ผมเราอยากต้องการให้จังหวัดภูเก็ตเป็นแบบนี้
อ่า หนักใจไหมครับว่าเดิมเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เป็นของทีม หยัดได้อยู่แล้วเราเป็นผู้ท้าชิงเราจะเอาอะไรไปสู้กับเขา
ครับ ครับ
ผลงานก็ยังไม่ค่อยปรากฏเพราะว่าเราเพิ่งมาลงใหม่พรรคเองก็เพิ่งมาเปลี่ยนชื่อเพราะว่าหลังจากที่มีปัญหาเรื่องกฎหมายด้วย
ใช่ครับ ครับครับ
เราหนักใจตรงไหนบ้างไหมครับ
คือที่จริงเรื่องหนักใจที่ผมผมแทบไม่มีเลยเพราะว่าเรื่องของการมาลงการเมืองที่ผมบอกพี่โก้เมื่อกี้ว่าผมเห็นปัญหาผมก็จึงมาลงพอเห็นลงตรงนี้ก็คือคิดว่าตัวเองมีความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้คุณวุฒิวัยวุฒิอะไรพวกนี้ก็ถือว่ามีความพร้อมที่จะลงมาช่วยจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นจังหวัดที่ที่ที่ให้โอกาสเรา
ครับ อ่า อ่า
ในการสร้างครอบครัวสร้างชีวิตอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องของการความพร้อมแล้วก็คิดว่ากลัวอะไรผมผมไม่กลัวครับเพราะว่าจากที่ลงพื้นที่เนี่ยได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนที่เขาต้องการที่จะให้มีการทำงานที่แบบรูปแบบใหม่
อืม
มีคนเป็นคนรุ่นใหม่มีวิสัยทัศน์ใหม่ๆเข้ามาเรื่องของการทำงานผมว่าที่ลงผ่านมานี่ผมก็ลงมาเป็นปีแล้วเหมือนกันตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้ว
อืม ครับ อ๋ออ๋อคือเตรียมตัวมาแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ครับเตรียมตัวมาก็พี่ชายก็เคยลงที่นี่ก็เลยว่าความพร้อมของเราเรามีมากแล้วก็ส่วนของสสเองก็
เตรียมตัวมาแล้ว ครับ
ทำพื้นที่มาตลอดได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนมาตลอดก็ถือว่าพร้อมครับผม
ลงพื้นที่ไปปัญหาที่ชาวบ้านเขามักจะแบบให้เราช่วย แล้วก็บ่นกับเราคือบางนี้บางบางทีบางทีชาวบ้านเขาเจอนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าเอ้ยอันนี้บทหน้าที่อบจนี่หน้าที่เทศบาลนครอันนี้หน้าที่สสนี่หน้าที่ใครนะ
ครับ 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 ครับ
แต่โอเคเราไปรวบรวมปัญหามาเนี่ยที่เขา บอกเราว่าเฮ้ยมาช่วยตรงนั้นตรงนี้หน่อยในเขตของเราเนี่ยปัญหาหลักๆสักสองปัญหาคืออะไรครับ
ที่จริงในเขตพื้นที่ผมปัญหาหลักก็คือในเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมปัญหาเรื่องของขยะอะไรพวกนี้ปัญหาเรื่องของน้ำ
เอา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 เรื่องสิ่งแวดล้อมนี่มันดูกว้างเรื่องขยะไหม
ใช่ กว้างเรื่องขยะใช่เรื่องขยะเรื่องขยะเรื่องน้ำอะไรเงี้ยเรื่องน้ำเรื่องน้ำดีน้ำเสีย
ขยะเลยอ่า เอาเอา เรื่องขยะก่อน
ครับผม
อะไรอ่ะปัญหาอะไรของขยะ
เรื่องขยะไปถึงเรื่องของการจัดเก็บขยะ นะครับเรื่องของการจัดเก็บ
เดี๋ยวนะการจัดเก็บขยะ
ใช่ใช่ที่ที่ยังเขาเรียกว่าเอ่อ
อ่า
ยังไม่ ไม่ไม่ครอบคลุมอ่ะมันถึงว่าการจัดเก็บขยะเหมือนว่าบางทีมันมีขยะที่มันอยู่ล้นถังอยู่เป็นเวลานานกว่ามีการจัดเก็บเข้ามาอะไรประมาณนั้น
โอเค เดี๋ยวนะ
ครับผม
พื้นที่ของเขตสองเนี่ยติดเทศบาลนครและรัศดา
เทศบาลนครใช่ใช่
คู่กันถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับผมถูกต้องถูกต้อง
โอเคแต่หน้าที่เก็บขยะเป็นหน้าที่เทศบาล
เป็นหน้าที่ของเทศบาลใช่แต่ว่าในสิ่งสิ่ง
ไม่ใช่อบจเก็บถูกปะ
ใช่ ใช่ถูกต้องแต่ว่าเป็นสิ่งที่พี่ประชาชนเขาเขาพูดถึงแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ผมก็เลยไปเรื่องปัญหาอื่นก็คือปัญหาเรื่องของการรักษาพยาบาลก็เหมือนกันเรื่องของอบจ
อ่ะผมถามก่อนแล้วหน้าที่เก็บขยะไหนๆชาวบ้านเขาบอกเราแล้วเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
ถ้าเราเป็นสอบจจริงๆแล้วเราจะทำยังไงในการทำให้
ครับ
ปัญหาที่ชาวบ้านแน่นอนเขาบ่นกับเราอะเราจะแบบ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
คงตอบไม่ได้นะเฮ้ยไม่ใช่หน้าที่ผมตอบไม่ได้ผมตอบไม่ได้
ใช่ครับ ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ใช่ครับผมใช่
จะทำยังไงครับ
ก็คือเรื่องนี้เรื่องจัดเก็บขยะบางทีถังขยะไม่พอเราก็ต้องประสานเทศบาลแม้กระทั่งเรื่องของท่อระบายน้ำเรื่องของถนนอะไรที่มันชำรุดในพื้นที่เนี่ย
อ่า อ่า
อาจจะไม่ใช่หน้าที่ของอบจแต่ว่าเราจะบอกว่าไม่ใช่หน้าที่มันไม่ได้
โอ้ยชาวบ้านเขาไม่ฟังหรอกเลย
เพราะปัญหาใช่ครับเพราะปัญหาของประชาชนเนี่ยเราเราต้องแก้อยู่แล้วครับผมแล้วก็เรา
<laughs> ใช่ใช่เป็นปัญหาชาวบ้านคือปัญหาเราแหละ
เราถ้าเกิดเราลงมาอยู่ตรงนี้เราต้องต้องช่วยดูแลทั้งหมดเราจะมองว่าปัญหาของเอ่อเรื่องของเทศบาลอบจไม่เกี่ยว
ครับ ครับ
คงไม่ใช่ก็คือต้องต้องช่วยดูแลต้องช่วยประสานงานกันเพราะว่าการที่จะพัฒนาจังหวัดหมายถึงว่าทุกคนทุกองค์คาพยพต้องมาร่วมมือร่วมใจกัน
อืม อ่า
จะทำแค่คนคนเดียวหรือแค่กลุ่มคนเดียวไม่ได้
แปลว่า ทนายดาวกำลังบอกว่าถ้าเราได้เป็นอบจจริงหน้าที่เราคือประสานงานเป็นหลักแหละให้มีถังขยะเพิ่มเติมให้มีการจัดเก็บที่มันครอบคลุมภาพยิ่งขึ้นถูกไหมครับอ่า
ครับ อ่า ครับ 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 อันนี้ก็เป็นเป็นงานส่วนหนึ่งแต่ว่าในงานในส่วนงานหลักที่เป็นหน้าที่ของอบจเองเราก็มีอยู่ไม่เรื่องของโรงพยาบาลอบจเนี่ยที่เราต้องคุณหมอรศักดิ์ก็มีนโยบายที่เข้าไปปรับปรุงคุณภาพ
อ่า อ๋ออยู่ในเขตนี้ด้วยนี่ถูกไหม
ของการให้บริการอยู่ในเขตอยู่ในเขตผมเลยครับอยู่ในเขตความรับผิดชอบผมเลยตรงนั้นครับผม
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่าครับครับยังไงนะเอาต่อขอโทษทีเมื่อกี้ไปขัดจังหวะไปอ่า
ใช่ อ่าโอเคก็คือหมายถึงว่าคุณหมอก็มีนโยบายเรื่องของการเข้าไปปรับปรุงคุณภาพการให้บริการของโรงพยาบาลอบจ
ครับ
ที่มีประชาชนหลายคนก็บ่นบางทีว่าไปถึงเอ่อเดินทางมาไกลอันนี้ผมผมรู้สึกว่าบางบางส่วนก็มีประชาชนเดินทางมาไกลมาถึงมาเจอถึงไม่ได้คิวอย่างเงี้ยมันก็เสียเวลาเราอาจจะปรุงตรงนี้เรื่องของการจองคิวออนไลน์ดีไหมใช่ไหมเพื่อเพิ่ม
อื ม อืมอืมอืม อืม
ช่องทางของประชาชนที่เข้าถึงการรักษาพยาบาลนะครับแล้วก็เรื่องของการ รักษาโรคที่ให้มันครอบคลุมมากกว่านี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ประชาชนเขาก็บ่นเหมือนกันว่าอบจนี้ยังไม่ครอบคลุมยังต้องไปอบจแล้วคิดว่าบอกว่ารักษาโรคไม่ได้ต้องไปวชิระต่ออะไรประมาณนั้นนะ
อ่า อ่า อ่า
เราอยากที่จะให้โรงพยาบาลอบจเนี่ยเป็นโรงพยาบาลสำหรับคนจังหวัดภูเก็ตจริงๆ
ครับ
ใช่ครับผม
ครับอ่าสองเรื่องนะเรื่องขยะกับเรื่องของการรักษาพยาบาลแต่รักษาพยาบาลนี่เป็นเรื่องทั้งจังหวัด
ครับ ใช่ครับ ทั้งจังหวัดเลยครับผมใช่
ถูกไหมฮะ กลับมาเรื่องปัญหาเขตสองอีกนิดได้ไหมครับเอาเรื่องขยะแล้วแหละที่ชาวบ้านบ่นเรื่องอะไรอีกที่ชาวบ้านเขาพูดกับเราเยอะๆ
ครับ